โอเคครับผมก่อนเริ่มคลิปนะครับผมก็จะมาบอกว่าคลิปนี้ไม่มีเสียงเกมนะครับแต่ว่าผมแทรกเสียงเพลงเข้าไปให้นะครับ เพราะว่ามีเสียงรบกวนค่อนข้างที่จะดังมากนะครับผมเลยเอาเสียงเกมออกนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันเลยครับผม โอเคครับผมก็อยู่ผม UNKNOWN นะครับกับเกมของ Tensura King of Monster กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาบอกวิธีการหาวัตถุดิบต่างๆนะครับในการอัพตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาน้ำยา EXP นะครับหรือว่าการ อัพขั้นนะครับแล้วก็การทะลวงนั่นเองนะครับผมโอเค อย่างแรกนะครับผมจะเริ่มจากการหาขวดน้ำยา EXP กันก่อนเลยนะครับ คือขวดน้ำยา EXP เนี่ยเราสามารถ รับได้ตลอดอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีพลังมาหรือว่า stamina เนี่ยมาฟาร์มนะครับแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะไม่ฟาร์มกันนะครับเขาจะไปฟาร์มอุปกรณ์กันมากกว่าเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากขวดน้ำยา EXP ก่อนเลยนะครับ โอเคครับสำหรับการอัพเลเวลตัวละครนะครับก็ให้เรามาที่อัพเลเวลนะครับแล้วถ้าเรามีขวด EXP เนี่ยก็สามารถอัพได้เลยนะครับจนถึงเลเวลที่เราทะลวงไว้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น monster ที่เราเพิ่งได้เนี่ยมันจะถึงแค่เวล10นะครับ โอเคก็เราสามารถใช้ขวดน้ำยาเนี่ย ในการยัดได้เลยนะครับแต่ผมขอไม่อัพนะครับเพราะว่าผมจะเก็บไปทำ อัพขั้นแทนนะครับ โอเค ก็นี่แหละครับจะเป็นการวิธีนะการอัพตัวละครนะครับอัพเลเวลต่อไปนะครับผมจะบอกวิธีการได้รับนะครับว่าสามารถรับขวดน้ำยา EXP เนี่ยจากที่ไหนได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือตลาดนัดนะครับ ในส่วนของตลาดนัดเนี่ยมันจะอยู่ใน พื้นฐานนะครับซึ่งอันนี้เราจะซื้อกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของ memory ของริมูรุนะครับแต่ว่าในร้านนี้เนี่ยจะมีทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่ขวดกลางนะครับสำหรับขวดน้ำยา EXP นะครับ ส่วนต่อไปนะครับที่จะมีให้แลกอีกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของร้านค้า Elite นะครับซึ่งไม่ใช่ Elite ลืมหลักฐานนะครับหลักฐานเนี่ยจะได้มาจากการที่เราเปิดเกลือนั่นแหละนะครับใช้20นะครับเราจะได้ขวดใหญ่10ขวดนะครับ สำหรับการแลก ในส่วนของหลักฐานนะครับอันนี้เป็นอันที่2นะครับในการหาน้ำยา EXP ของเรานะครับผมต่อไปนะครับจะไปอยู่ใน รอยแยกนะครับ รอยแยกเนี่ย เราก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับในส่วนของแต้มรอยแยกนะครับจะเป็นขวดกลางนะครับ ใช้15นะครับแต้มในการแลก2ขวดเนาะแต่ว่าผมไม่ได้แลกในส่วนนี้นะครับโอเคนะครับอย่างที่3เนี่ยเราสามารถมาฟาร์มกันได้อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ก็กดฟาร์มได้เลยนะครับผมส่วนมากผมจะแนะนำว่าให้ฟาร์มแค่ตอนที่มันขึ้นคูณ2เท่านั้นนะครับถ้าเราไปกดตอนที่ยังไม่มีคูณ2เนี่ยมันจะไม่คุ้มเท่าไหร่ นะครับผม แต่ก็ลงได้นะครับถ้าใครขาดจริงๆนะครับแต่ว่าก็ถ้าเน้นความคุ้มเนี่ยก็รอตอนมันคูณ2อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับต่อไปผมจะไปในส่วนของการทะลวงนะครับ ในส่วนของเรื่องทะลวงเนี่ยมันจะต้องใช้วัตถุดิบหลักๆนะครับ ประมาณ 3 อย่างนะครับ ก็คือตาขั้นต้นนะครับ ขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงนะครับผมซึ่งเดี๋ยวมันจะแบ่งไปอีกนะครับ เป็นเลเวลของมัน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันก่อนเลยนะครับ ผมขอเอาตัวเวลน้อยแล้วกันนะครับเวล10นะครับ ในส่วนของทะลวงเนี่ยมันต้องใช้เหมือนแบบเป็นกลมๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็น เศษผมขอเรียกว่าเศษแล้วกันนะครับ เศษพวกนี้เนี่ยสามารถหาได้ตามด่านทั่วไปอยู่แล้ว นะครับ แต่ว่าตัวละครที่มีเลเวล30 ขึ้นไปนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ตานะครับในการทะลวงนะครับ ก็คือตาขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไอเศษอันแรกเนี่ยเราสามารถหาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามี stamina เนี่ยเราก็สามารถลงหาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะลงให้ดูนะครับผมเหมือนน้ำยา EXP เมื่อกี้เนาะ แล้วก็กดหาได้เลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นว่ารับนะ แล้วมันก็จะมาด่านที่ drop ให้เราเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการหาเศษนะครับ อันนี้คือผมจะบอกว่าการหาเศษไออันแรกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหาตาขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงนะครับ สำหรับการหาตาเนี่ยต้องลงใน Elite เท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีตาม ร้านค้าด้วยนะครับ ที่สามารถซื้อพวกตาได้นะครับ จะอยู่ในร้านค้านะครับ แต่ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ขอเอาหลักๆเนี่ยก็คือมันอยู่ใน Elite นะครับ หาใน Elite นะครับผม อันนี้เราก็สามารถกดรับได้เลยนะครับสำหรับเศษอันแรกนะครับ ถ้าเราขาดอะไรเราก็กดรับได้เลย แล้วมันก็จะไปด่านที่ drop ให้เราเลยนะครับผม สำหรับ Elite ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรากดรับเนี่ยมันก็จะไปด่านที่เราต้องการให้เลยนะครับ แต่ว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับผมจะบอกวิธีการหาตั๋วนะครับ Elite นะครับ แล้วก็วิธีการได้รับนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นด่าน Elite ได้เนี่ย เราต้องเคลียร์เนื้อเรื่องในส่วนของบทที่ 3 ให้จบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าผมจบมานานแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นด่าน 3 แหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของด่าน Elite เนี่ย เราจะได้ตั๋วนะครับ ต่อวันเนี่ย3ตั๋วนะครับ ซึ่งเราสามารถไปซื้อได้ในร้านค้ารอยแยก นะครับ ก็คือวันหนึ่งพอมัน refresh วันเนี่ย เราจะได้ ตั๋วอยู่แล้วนะครับ 3 ตั๋วนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเราขาดอันไหนเนี่ย เราก็จิ้มไปได้เหมือนไอเศษอันแรกเลยนะครับ ก็กดรับแล้วมันก็จะไปด่านที่มัน drop นะครับ แล้วเราก็ลงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาตาขั้นต้นขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงนะครับ ถ้าเราขาดอันไหนเราก็ไปฟาร์มด่านนั้น นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราลงเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ตามาตามที่เรามาตามด่านที่เราต้องการที่จะหาตานะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการหาตาขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงนะครับผม ก็สามารถเลือกได้ว่าคุณขาดอะไร แล้วก็กด ให้มันหาแมปให้เลยก็ได้อย่างนั้นนะครับ หรือว่าเราจะเลือกด่านเองก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นการซื้อตั๋วในร้านค้านะครับ ตั๋ว Elite เนี่ยสามารถซื้อได้ 20 อันนะครับ ในร้านค้ารอยแยก อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามัน refresh ได้หรือเปล่า แต่มันไม่เขียนเวลานะครับ ก็คือถ้าเราซื้อหมดเนี่ยน่าจะหมดเลยนะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับ เพราะมันเขียนว่าจำกัดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการ อัพขั้นนะครับ ตัวละคร นะครับ ซึ่งผมดองตัวละครมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ ยังไม่ได้อัพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูเลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมจะสอนการจำง่ายๆนะครับ ก็คือในกรณีที่ตัวของเราเนี่ยเป็น 3 ดาวเต็มนะครับ อย่างเช่นเนบิมารุอย่างเงี้ย มันก็ต้องขึ้นไปเป็น 4 ดาวนะครับ แต่เป็น 4 ดาวที่ไม่เต็มนะครับ ก็ต้องใช้ตัวละครนะครับที่เป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือจำง่ายๆ ก็คือถ้าสมมุติดาวเราตันเนี่ย3ดาวใช่ไหมการขึ้นตัวต่อไปเนี่ยต้องใช้ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าดาวตันผมจะสอนจำอย่างนี้นะ ถ้าดาวตันใช้ตัวเดียวกันแต่ถ้าเป็นดาวครึ่งใช้ตัวอะไรอัพก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเนบิ70ผมเนี่ยเป็น 4 ดาวเต็มนะครับ จะสังเกตได้ว่าใช้เนบิ2ต้องใช้เนบิ2ตัวนะครับในการอัพขึ้นเป็น 5 ดาวนะครับ หรือว่า 4 ดาวครึ่ง ยังไม่เป็น 5 ดาวนะครับ ขอเรียกว่า 4 ดาวครึ่งแล้วกัน นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปยังมีอีกตัวนะ ผมน่าจะเป็นเอเลนนะที่มันมีเยอะมากตอนนี้ล้นคลังนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ใช้ตัวอะไรอัพเป็น 5 ดาวก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเป็นครึ่งเนี่ยตอนที่ยังไม่เต็มดาวเนี่ยเราใช้ตัวอะไรอัพก็ได้ให้เป็นดาวเต็มนะครับ โอเคนะครับ อย่างเอเลนตัวนี้นะครับ ต้องใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นครึ่งอยู่นะครับ โอเคผมจะสอนอีกรอบนะกันนะครับ อาจจะสับสนนิดนึงนะ ก็คือถ้าเป็นดาวตันต้องใช้ตัวเดียวกัน แต่ถ้าเป็นดาวครึ่งเนี่ยใช้ตัวอะไรอัพก็ได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> คือมันจะสับสนนิดนึงนะ ถ้าจำอย่างแบบผมอะ่ะ ก็คือถ้าดาวเราเต็มเนี่ยเราใช้ตัวเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นดาวครึ่งเนี่ยใช้อะไรอัพก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็นี่จะเป็นในส่วนของการอัพขั้นนะครับ ตัวละครให้เพิ่มดาวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพขั้น ผมขออัพเอเลนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็อัพเสร็จแล้วนะได้ 4 ดาวครึ่งนะครับ 4 ดาวไม่เต็มเนาะก็ผมต้องหาตัวละครนะครับ ตัวอะไรก็ได้นะครับ 4 ดาวนะครับ มาอัพให้เป็น 5 ดาวนะครับ ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็การอัพขั้นเนี่ยสามารถอัพแบบอัตโนมัติได้เหมือนกันนะครับ ก็คือไอการอัพมั่วๆเนี่ยผมขอเรียกว่าการอัพมั่วๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันชอบบางทีเนี่ยคือเราต้องคอยนั่งเช็คอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันชอบเอาตัวที่เราแบบต้องการที่จะขึ้นดาวเนี่ยไปกินนะครับ เวลาที่เราต้องใช้ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็ให้เราติ๊กออกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไม่เอานะครับ ผมก็จะเอาออกเนี่ยแบบชิออน A อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนบิมารุเราก็เก็บไว้ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ถ้าถามผมว่า หาตัวละครจากไหนหาเด็กที่ไหนมาอัพนะครับ ก็คืออัญเชิญเลยครับที่เดียวเลยนะครับผม หรือไม่ก็รอกิจกรรมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยอัญเชิญนะครับ ในการหาตัวละครมาอัพดาวของเราหรือว่าอัพขั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการหาวัตถุดิบต่างๆนะครับ ในการอัพตัวละครของเรานะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกด like นะครับ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์เพื่อถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบเนาะ โอเคครับผมไปแล้วครับ เจอกันครับผม
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.